มาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ PlayOK นะครับวันนี้ก็เป็นการเจอกันครับระหว่างครับ โนบิตะนะครับ ท่านโนบิตะนะครับ อยู่ฝั่งสีขาวนะครับแล้วก็ท่านมหาเทพของเรานะครับครับนี่ครับท่านมหาเทพเราอยู่ฝั่งสีดำนะครับ ครับ ท่านโนบิตะของเรานะครับฉายาท่านนะครับก็มือหนึ่งออสเตรเลียนะครับ วันนี้นะครับมีความพร้อมมากนะครับ ท่านโนบิตะของเรานะครับ ถึงกับส่งสารนะครับท้ารบนะครับ มายังท่านมหาเทพนะครับ เจ้าเมืองบ่อวินนะครับชลบุรีนะครับ ให้เป็นเจ้าเมืองนะครับบ่อวินนะครับเจ้าสำนักบ่อวินนะครับ รับคำท้านะครับก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับณเวลานี้นะครับ โนบิตะของเรานะครับเด็กสั้นๆนะครับไม่ว่ากันนะครับ ท่านโนบิตะของเรานะครับ วันนี้นะครับจากเทพม้าซ้ายนะครับ เป็นม้าขวานะครับดิดขุนออกมานะครับทางซ้ายมือนะครับจะเก็บขุนนะครับ แล้วต่อไปนะครับสีดำเดินนะครับท่านมหาเทพ เทพเทพเทพนะครับ เก็บขุนเรียบร้อยนะครับ ท่านโนบิตะนะครับ เก็บเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับต่อไปก็น่าจะเป็นคิวของเรือนะครับหมากสีขาวนะครับจะมาส่องตรงไหนนะครับแต่ท่านมหาเทพนะครับเดินม้าเทียมไร้พ่ายนะครับ จะเป็นศิษย์เอกนะครับของอาจารย์สุมานะครับ สุมาเต็กโชนะครับ ท่านมหาเทพครับเสริมคนขึ้นไปนะครับที่ตำแหน่งชอช้างนะครับ6ครับ ท่านมหาเทพจะเป็นนักมวยอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะไม่พยายามเดินขุนนะครับ จะหลอกล่อนะครับไม่ยอมบอกนะครับว่าจะขึ้นขุนที่ตำแหน่งใดนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็เป็น เรียกเป็นเซียนดีกว่าครับเซียนโนบิตะครับโอ้โหดูแล้วฟังแล้ว เข้าท่ามากนะครับขออนุญาตนะครับ ขอเรียกมือหนึ่งออสเตรเลียนะครับว่าเซียนนะครับเซียนโนบิตะนะครับ เจอกับท่านมหาเทพเทพเทพนะครับ เซียนโนบิตะของเรานะครับเอาเรือมากดนะครับใต้เม็ดนะครับที่ตำแหน่งต่อจานครับท่านมหาเทพเห็นไหมฮะ ถ้าเอาเรือมากดเมื่อไหร่ท่านมหาเทพจะดิดทันทีนะครับ เพราะว่าสมัยวัยรุ่นนะครับท่านเป็นนักซิ่งนะครับนักซิ่งครับ สายดิดครับสายดิดครับ รอฟรีอย่างเดียวนะครับ ดิดขุนขึ้นมานะครับที่ตำแหน่งชอชิง7 <coughs> ตาต่อไปนะครับเซียนโนบิตะ เอาเรือมาประกบคู่เป็นเรือนกกระจิบนะครับท่านมหาเทพของเรานะครับไม่สนใจนะครับ ปูปีกอินทรีขึ้นมานะครับเป็นปูสามเบี้ยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นม้าเทียมปูสามนะครับ โอ้กินตำแหน่งนี้ผมว่าไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะครับเพราะว่าเบี้ยริมนะครับที่อยู่ตำแหน่งชอชิงครับ เป็นจุดถูกโจมตีนะครับ ไม่สนใจครับโอ้โห วันนี้มาแปลกนะครับเซียนโนบิตะของเรานะครับ ครับ ชื่อเดิมก็เป็นเซียนซันนี่นะครับตอนนี้ก็ เวลามีรูปประจำตัว แกก็จะส่งรูปโนบิตะมานะครับก็เลยให้เป็นเซียนโนบิตะนะครับ ท่านมหาเทพใช้ม้ากินนะครับ รักษาเบี้ยคู่นะครับไว้ก่อนนะครับ <coughs> ตำแหน่งต่อไปครับแทงเบี้ยไล่ม้านะครับ ท่านมหาเทพเราจะทำยังไงนะครับ จะอยู่หรือจะไปครับม้า ถอยม้านะครับโหนะครับตีหัวแล้วเข้าบ้านนะครับ ตาต่อไปนะครับ สีขาวต้องแก้นะครับเบี้ยริมนะครับหรือว่าจะปล่อยให้กินนะครับ ผมว่าทิ่ม ริมขึ้นไป ก็มีทิ่มริมขึ้นไปนะครับ ไปแลกกับเบี้ยให้เขาทิ่มใส่ม้านะครับ เขาคงไม่กินแน่ๆกับ ตำแหน่งที่2คือเดินเรือไปผูกนะครับอ๋อโห คิดไม่เหมือนไก่ก้าวฟ้านะครับ ท่านโนบิตะนะครับเซียนโนบิตะของเราครับเลือกที่จะถอยม้าไปผูกนะครับแล้วจะดันโคนขึ้นไปเล่นแทนนะครับ <coughs> นะครับเราก็มาดูกันต่อนะครับ ท่านมหาเทพจะยืนอยู่ตำแหน่งนี้ได้ต่อไปหรือไม่นะครับ แต่ผมว่าท่านมหาเทพยังไม่หนีนะครับเพราะว่า บ้านน้อยหลังนี้นะครับมีเบี้ย3ตัวนะครับ คุมพื้นที่อยู่นะครับ คุณจะเข้าบ้านฉันนะคุณก็ต้อง นะครับทำลายกำแพงให้ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับท่านมหาเทพของเราครับ ย่อเรือมา1ตานะครับมากดหน้าขุนของสีขาวนะครับ จะทำการโจมตีนะครับในการกินเบี้ยตัดเข้าในนะครับ ให้เสียตำแหน่งเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ ไม่น่าขึ้นโคนตัวนี้นะครับ จะโดนทิ่มหรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่าต้องการสร้างบ้านครับ ทิ่มทิ่มทิ่มแล้วก็โคนขึ้นไปข้อเม็ดทิ่มอีกทีหนึ่งโคนตายไหมครับเนี่ยนะครับ ผมว่าตำแหน่งนี้นะครับ เซนโนบิตะของเรานะครับ จะทำอะไรครับ ไก่ก้าวฟ้ายังคิดไม่ออกนะครับ <coughs> ท่านมหาเทพของเรานะครับไม่สนใจไม่หือไม่อือนะครับเลือกที่จะเดินม้าขึ้นมาที่ตำแหน่งนะครับจอจานนะครับ จอจาน5นะครับก็จับกินเบี้ยนะครับแล้วก็จะรุกขู่รุกฆาตกินเรือนะครับตำแหน่งที่ดีต้องเอาขุนไปผูกนะครับ ที่ขาวเอาขุนผูกนะครับ ถ้าโดนทิ่มจังหวะนี้ก็ไม่เป็นไรครับเต็มที่ก็แค่ถอยโคนนะครับ ตาต่อไปสีดำเดินครับมหาเทพ นี่ก็บันทึกเกมกันสดๆนะครับ เวลา9โมงนะครับ10นาทีนะครับ ของวันที่3นะครับ วันที่3เดือน10นะครับ2566นะครับณเวลาปัจจุบันตอนนี้ก็9โมง14นาทีนะครับ ถัดมาเป็นเกม30นาทีนะครับ แต่เดี๋ยวไก่ก้าวฟ้าก็จะสปีด คลิปให้นะครับเมื่อก่อนทำไม่เป็นนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับหลายๆท่านก็บอกว่า รอแต่ตาเดินครับนานนะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็ เพิ่งจะรู้นะครับว่ามันมีการสปีดของวิดีโอได้นะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ พูดเยอะนะครับน้ำลายติดคอนะครับก็ ท่านมหาเทพนะครับย้ายม้าไปนะครับ มาอยู่ที่ตำแหน่งของม้าโยงขวานะครับโอ้โหมีการม้าหมุนนะครับหมุนม้านะครับโอ้โห นึกว่าจะมีแต่อาจารย์โกะคนเดียวนะครับที่เป็นโกะม้าหมุนนะครับตอนนี้มหาเทพหมุนม้านะครับ มาอยู่ตำแหน่งม้าขวานะครับ จะทิ่มเบี้ยเข้าใส่นะครับโคนนะครับ แต่ใส่เข้ามาก็ต้องมีปิ้นกันเกิดขึ้นนะครับโคนตัวนี้สามารถปิ้นขึ้นไปข้างบนได้นะครับ โอ้โหครับ ท่านเซียนโนบิตะของเรานะครับ หมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับ เซียนโนบิตะของเราไม่ได้กล่าวไว้นะครับ ท่านมหาเทพนะครับพยายามกินตัดนอกในตลอดนะครับตอนนี้หน้าเบี้ยนะครับ เอาเปรียบหน้าเบี้ยทุกรูปแบบนะครับ ดีที่สุดนะครับใช้เบี้ยครับ ใช้เบี้ยขึ้นไปนะครับ รักษาเบี้ยคู่กลางไว้นะเบี้ยคู่ไว้หน้าขุนไว้นะครับ เพราะว่าเป็นกำแพงนะครับ เป็นกำแพงให้ สีขาวนะครับโอ้โหครับ เกิดอะไรขึ้นครับ กินสวนครับกินสวนจังหวะนี้ไม่ดีนะครับเพราะจะโดนกินลุกนะครับเพราะมันเป็นจังหวะจังลุกนะครับเราก็จะเสียเบี้ยฟรีนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ดังนั้นทีนี้บ้านของสีขาวนะครับเริ่มโล่งครับ ท่านมหาเทพยังไม่หยุดแต่เพียงแค่นี้นะครับเอาม้ารุกไปหนึ่งทีนะครับโอ้โหม้าหมุนหมุนม้าจริงๆนะครับ ท่านมหาเทพครับช่วงนี้นะครับ เป็นฟิตมากนะครับ ซ้อมกับอาจารย์ชัยราชานะครับมีแต่ซ้อมแต่มือใหญ่ๆทั้งนั้นครับ ช่วงนี้แต้มขึ้นมากนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ยังไม่รู้นะครับ ท่านมหาเทพส่งสารมาลบอยู่นะครับ ว่า อยากจะกินหมูนะครับ อยากจะกินไก่นะครับก็ ไม่รู้จะ เอาแกอยู่หรือเปล่าครับเพราะว่าช่วงนี้แต้มแกขึ้นมากครับ เกี่ยวกับเรื่องหน้าเบี้ยตำแหน่งเบี้ยนะครับ ท่านมหาเทพเอาเม็ดกินเบี้ยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นต่อเบี้ยแล้วครับ หนึ่งตัวนะครับ และตำแหน่งของเบี้ยเนี่ย เบี้ยของสีดำจะดีกว่านะครับเบี้ยที่อยู่คู่ด้านหน้าขุนนะครับ ถ้าต่อไปนะครับถ้าสีขาวไม่ทำอะไรนะครับ สีดำน่าจะลอยเบี้ยขึ้นมานะครับ แทงเบี้ยขึ้นมาที่ตำแหน่งชอช้างนะครับ แทงขึ้นมาชอช้าง เขาสวนเม็ดขึ้นไปไม่ดีครับไม่ดีครับ แต่ไม่ได้แทงนะครับ เซียนโนบิตะของเรานะครับ หรือว่าท่านโนบิตะพี่โนบิตะนะครับ ดันโคนขึ้นมานะครับยืนที่ตำแหน่งโคนนายผลนะครับ ส่งสารท้ารบเต็มที่นะครับ ไม่กลัวเบี้ยนะครับ บุกขึ้นไปนะครับ เสริมตัวหมากอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับ ท่านโนบิตะของเรานะครับ ก็ มหาเทพถอยครับโอ้โหม้าหมุนกลับไปที่เดิมอีกแล้วนะครับ กลับไปที่ตำแหน่งม้าเทียมนะครับ หมุนม้าไปอยู่ตำแหน่งม้าขวาครับแล้วก็หมุนกลับมาอยู่ตำแหน่งม้าเทียมนะครับตั้งทรงตั้งลำนะครับ รับอย่างเดียวนะครับ เปิดโอกาสให้ ท่านโนบิตะของเรานะครับ ได้เข้าโจมตีนะครับแต่จะผ่านกำแพงยังไงครับ เพราะว่าสีดำครับมีกำแพงนะครับ กำแพงกั้น หนามากนะครับ ก็เป็นกำแพงกรุงศรีนะครับ จะมีความหนานะครับหรือไม่ก็เป็นกำแพงเมืองจีนนะครับ ทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งหนานะครับ เอาละครับ โนบิตะครับ แทงเบี้ยที่ตำแหน่งชอช้าง4นะครับมอนยันหลักนะครับ สกัดเบี้ยครับของสีดำไว้ก่อนครับผมก็ว่าเป็นตำแหน่งที่โอเคนะครับและในการที่จะบุกเข้าไปโจมตีเนี่ย ในอนาคตเนี่ยต้องมีการโยนตัวนะครับ แต่ท่านมหาเทพก็เสริมขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตาต่อไปนะครับตาสีขาวยังขุนยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ สีดำจะเอาเรือมาประกบเป็นแพ็คคู่นะครับตอนนี้นะครับ ก็ต้องรีบทำนะครับ หรือไม่นะครับตามความคิดของไก่ก้าวฟ้านะครับตอนนี้นะครับเราต้องครับ ถอยโคนครับ กลายหมากกลายเป็นถอยนะครับก็จะเสียจังหวะในการบุกนะครับจริงๆแล้วผมว่านะครับให้เรานะครับ ท่านมหาเทพหลบขุนครับ นะครับท่านมหาเทพจะมีความช่ำชองทางด้านนี้มากนะครับ ถ้าจวนตัวเมื่อไหร่นะครับท่านจะหลบนะครับ ฉายานะครับมหาเทพดุจดาวนะครับหรือว่ามหาเทพเตียวหุยนะครับ อาวุธคู่กายของท่านมหาเทพนะครับก็เป็น เมลัยนะครับ จะบอกว่านะครับวันไหนไม่ได้ ดื่มนะครับ มันเหมือนขาดอะไรไปอย่างนะครับดังนั้นนะครับ อาวุธประจำกายประจำตัวนะครับต้องมีนะครับ แต้มจะขึ้นมากนะครับ ท่านมหาเทพเสริมโคนนะครับ ขึ้นยืนสู่ตำแหน่งกลางกระดานนะครับที่ตำแหน่งจอจาน5นะครับ จริงๆต้องต่อเรือทิ้งครับเพราะว่าเรือของสีดำเราจับเบี้ยนะครับทำให้เป็นภาระนะครับ พอเป็นภาระเนี่ย <coughs> ทำให้การเคลื่อนตัวเคลื่อนหมากต้องเอาตัวใหญ่ไปผูกเบี้ยเนี่ยมันทำให้ เสีย ตำแหน่งหมากนะครับเสียคือตัวใหญ่อะเราต้องเอาไปใช้งานให้เต็มที่ครับแล้วก็ต้องเอามาผูกอย่างเงี้ยนะครับทำให้เท่ากับต่อโคนครับโคนผูกเบี้ยแทนก็เท่ากับต่อโคนสีดำตัวหนึ่งนะครับ เอาละครับ ไม่มีอะไรจะเสียนะครับเปิดหน้าบ้านเข้าใส่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ โคนกินครับ วัดไปเลยนะครับ เอาโคนกินเขาโคนกินขึ้นมานะครับเรากินเบี้ยจับกินม้านะครับได้ไหมครับนะครับ โดนลุกก่อนครับโอ้โหครับต้อง ดีที่สุดน่าจะถอยมาหลังม้านะครับ บ้านของสีขาวครับ ไม่มีหลังคานะครับตอนนี้นะครับเปิดโล่งนะครับ ท่านโนบิตะของเรานะครับจะหลบขุนไปที่ตำแหน่งใดดีนะครับ เราก็มาดูกันต่อนะครับ ไปทางขวาก็ไปทางซ้ายก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเรือจะมาลุกสองลำนะครับแล้วเรือจะออกมาเล่นได้นะครับ ดังนั้นนะ ใต้ม้าครับดีที่สุดครับในความคิดของ ผู้บรรยายนะครับ เอาละครับเริ่มไม่ดีนะครับหลบไปทางซ้ายนะครับ เรือจะมาประกบคู่นะครับก็จะมีตำแหน่งเอาเรือมาลุกนะครับ ที่ข้างม้าของสีขาวนะครับ ในอนาคตนะครับ ก็จะโดนก่อกวนอย่างหนักนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเข้าตำแหน่งลุกสองทีคือ เรือลำที่อยู่ขวามือสุดนะครับที่ตำแหน่งชอชิง8เนี่ย ได้เดินออกมาครับก็เท่ากับได้เดินฟรีหนึ่งตาเดินนะครับ มาแล้วครับ เรือแพ็คคู่ต้องมาครับ เรือแพ็คคู่มาแล้วครับ ท่านมหาเทพไม่สนใจนะครับคุณกินเม็ดได้กินไปนะครับ ฉันขอเรือมาก่อกวนครับแล้วม้าอีกตัวหนึ่งครับม้าอีกสองตัวนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ ขึ้นมาสองตาถึงนะครับโอกาสที่จะสิ้นชีพนะครับแม่ทัพของสีขาวนะครับ นำทัพโดยโนบิตะนะครับของเรานะครับ เป็นมือหนึ่งออสเตรเลียนะครับ ฉายาไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ ที่ออสเตรเลียนะครับมี พี่แกคนเดียวนะครับ พี่โนบิตะนะครับเล่นหมากรุกไทยอยู่คนเดียวนะครับนอกนั้นเขาเล่นสากลกันนะครับ สุดท้ายก็เลยได้เป็นมือหนึ่งนะครับ โดยปริยายนะครับ ไม่ใช่โชคช่วยนะครับ ความสามารถล้วนๆนะครับ โนบิตะของเรานะครับเลือกที่จะเอาโคนกินขึ้นไปนะครับทำลายเบี้ยคู่อันสวยงามนะครับ ให้เหลือเป็นเบี้ยซ้อนนะครับ ทีนี้ จะทำยังไงครับ ดำมีตำแหน่งลุกอยู่นะครับ อาจารย์ใหญ่ของเรานะครับ ถามเข้ามาในกลุ่มนะครับว่า ท่านโนบิตะเราครับทำอะไรครับ <laughs> เอาครับ อาจารย์ใหญ่ก็แนะนำนะครับตำแหน่งเมื่อกี้นะครับต้องใช้นะครับต้องใช้ม้ากินนะครับ ต้องใช้ม้ากินนะครับ ใช้ม้ากินก็โดนเรือเข้ามาลุกนะครับ ลุกละม้าเราก็จะขาดนะครับ เรามาดูผู้ชมกันนะครับวันนี้มีผู้ชมกี่ท่านโอ้โหครับก็มากันเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีไก่เก้าฟ้าอยู่หัวโต๊ะนะครับ เป็นผู้สร้างห้องนะครับ รองลงมาก็เป็นท่านมหาเทพนะครับ 1,352 นะครับ แล้วก็ ท่านโนบิตะนะครับเซียนโนบิตะของเราก็ 1,280 นะครับ ส่วนอาจารย์สุมาของผมนะครับ แกชอบใช้สีที่เป็น สีฟ้านะครับ สีฟ้านะครับแกบอกชอบเล่นสีฟ้านะครับ วันก่อนทุบ 1,600 เกือบ 1,700 นะครับ เละครับนะครับ 1,600 กว่าๆเละนะครับเดี๋ยวอาจารย์สุมาเข้าไปนะครับ ก็พวกระดับเซียนนะครับส่วนใหญ่ชอบเล่นสีฟ้านะครับ ผมสังเกตหลายคนนะครับเล่นสีฟ้านะครับ ก็จะมีแต่อาจารย์นกกระจิบคนเดียวนะครับที่เล่นสี ออกแดงๆนะครับเล่นไปจนถึง 1,800 1,900 นะครับแล้วแกก็เปลี่ยน ID นะครับมาเริ่มใหม่นะครับ ID นั้นแกก็ทิ้งไปนะครับ อันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับ โอ้โหจังหวะนี้นะครับ เริ่มไม่ดีนะครับ ตำแหน่งขุนแล้วครับ แต่ก็ยังสู้ได้อยู่นะครับแต่ตำแหน่งขุนยังไม่ดีนะครับตำแหน่งขุนอยู่ที่ตำแหน่งตาอับนะครับ ท่านมหาเทพทิมเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อให้ม้าหนีนะครับ หนีแล้วท่านมหาเทพก็จะโยกม้ามานะครับ โยกม้ามาแทนนะครับ แทนที่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมายืนนะครับที่ตำแหน่ง งองูก็สวยนะครับ ครับมายืนตำแหน่งงองูนะครับแล้วเอาเรือมาล้วงนะครับที่ตำแหน่งขอไข่2นะครับ แล้วก็ไปลุกที่ตำแหน่งกอไก่2นะครับ ก็น่าจะจนนะครับ แต่ถึงตรงนั้นนะครับ หมากรุกนะครับไม่ได้เดินคนเดียวนะครับ ตำแหน่งนี้น่าจะถอยโคนครับ ถอยโคนไปแทงกักก่อนนะครับ เพราะโคนของสีขาวตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแน่นอนนะครับแต่สีดำตอนนี้ได้หมุนกลับมาแล้วนะครับเป็นจังหวะ ที่ลงตัวพอดีนะครับ แต่ท่านมหาเทพไม่หมุนโคนนะครับหรือว่าเห็นไม่ลืมนะครับ ก็จะโดนลุกนะครับกินเบี้ยลุกฟรี1ตัวนะครับก่อกวนได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็นการแลกหมัดกันนะครับ ระหว่างนะครับหมัดมหาเทพนะครับกับเซียนโนบิตะของเรา นะครับว่าใครจะรุนแรงกว่ากันครับดีนะครับใจแอนไม่มานะครับใจแอน ชิซุกะมานี่ฮานะครับอย่างฮานะครับ ไก่เก้าฟ้าสมัยเป็นเด็กนะครับก็เป็น FC นะครับของโดราเอมอนนะครับ ก็จะชอบโนบิตะมากนะครับโนบิตะเป็นคนที่อ่อนแอนะครับแต่จะเป็นคนที่มีโชควาสนาดีมากครับ คือมีผู้อุปถัมภ์นะครับคือ มีโดราเอมอนนะครับเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับ คอยแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างให้ตลอดเวลานะครับ แต่ที่ชอบที่สุดนะครับ ชอบประตูแห่งกาลเวลานะครับ เปิดประตูเข้าไปนะครับ แล้วก็ time machine นะครับโอ้โหไก่เก้าฟ้าชอบมากนะครับ แต่ประตูกาลเวลาดีกว่านะครับ เราก็จะย้อนกลับไปนะครับ ไปเปิดในคลังของฮ่องเต้นะครับ แล้วก็เอาไปขนทองคำนะครับใส่เป้นะครับแล้วก็เปิดประตูกลับมาอยู่ที่โลกของเราเหมือนเดิมนะครับ กลับมาคือรวยครับทองเต็มเต็มบ้านเลยครับ <laughs> นี่ก็คิดไปแบบเด็กๆนะครับไร้สาระบ้างครับเพื่อเป็นการฆ่าเวลานะครับ เทพซัน ท่านโนบิตะของเรานะครับ ย่อเรือมาหนึ่งตาจับกินเบี้ยครับ จังหวะนี้ยังจับกินเบี้ยอยู่นะครับ ก็ จับกินเบี้ยตำแหน่งนี้ผมว่า เอาม้ามาแล้วครับ เสริมสาครนะครับเสริมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ท่านมหาเทพใช้ตัวหมากแต่ละตัวนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับสีดำจะเดินม้ามาไล่เรือนะครับ <coughs> ไล่เรือแล้วจะเดินเรือนะครับลงมาที่คอไข่สองนะครับตามที่ไก่เก้าฟ้านะครับ ได้คาดการณ์ไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็จะลุกจนนะครับท่านมหาเทพของเรา ท่านโนบิตะของเรารู้ทันนะครับ รู้ทันก็ไม่ยอมนะครับท่านมหาเทพก็ใช้ม้าไปที่ตำแหน่งกอไก่นะครับตำแหน่งนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาเรือนะครับมาลวงลูกนะครับดีที่สุดนะครับ โอ้โหจะเอาตัวไหนไปกันครับอ๋อเอาม้าครับถอยม้านะครับ ไม่ถอยนะครับต้องเดินม้าที่ตำแหน่งงองูนะครับขึ้นไปผูกโอ้ไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่ามีเบี้ยตัวแสบนะครับ เบี้ยตรงนี้จะหงายไล่ม้าค่อมม้านะครับ โอ้ท่านโนบิตะของเรา ไก่เก้าฟ้าครับเอาใจช่วยอยู่ตลอดเวลานะครับ ท่านมหาเทพแรงจริงๆครับช่วงนี้นะครับ กับไอดีใหม่ของแกนะครับ ไอดีเก่าโคตรหมูนะครับแกบอกใช้แล้วไม่เฮงนะครับก็เลยเป็นไอดีใหม่นะครับก็เป็นไอดีครับใช้ชื่ออะไรครับ ละพินไพวันนะครับท่านใดเจอนะครับ ฝากด้วยนะครับ จัดการให้หน่อยนะครับ ท่านละพินไพวันนะครับ หรือฉายามหาเทพนะครับ ตำแหน่งนี้ต่อมานะครับ ตำแหน่งนี้มีเหตุผลนะครับ มีเหตุผลครับ ต่อไปนะครับ สีดำเดิน ท่านมหาเทพนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปนะครับท่านมหาเทพของเราใช้เวลาไป13นาทีนะครับไม่ถึงนะครับ ส่วนนะครับ ท่านโนบิตะของเรานะครับใช้เวลาไป17นาทีนะครับ โอ้โหครับ ท่านมหาเทพเอาเรือกินม้าเอาตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็หงายเบี้ยนะครับ ก็ไม่เอาจนนะครับเล่นตัดตัวนะครับ ถือว่า มีเบี้ยมากกว่า2ตัวนะครับ เหลือๆนะครับประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วนะตามความคิดของไก่เก้าฟ้านะครับจริงๆแล้วยังไม่ต้องหงายเบี้ยตัวนี้นะครับ ให้ดันเบี้ยคว่ำนะครับขึ้นมาก่อนครับ ตำแหน่งนี้ก็น่าจะดันโคนขึ้นมาตรงๆนะครับ โนบิตะก็น่าจะระเบิดเบี้ยริมนะครับ ต้องรีบหาสมุยโดยด่วนนะครับโดยการ ละลายตัวนะครับละลายตัวนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับก็ เดินอะไรดีเดินขุนไหมครับสีขาวนะครับเดินขุนขึ้นไปก่อนนะครับ เลือกที่จะนะครับ ดันเบี้ยนะครับ อนาคตก็จะฟรีหมดไหมครับเนี่ย มาแล้วครับเบี้ยตัวแสบนะครับ ถอยม้ามากักไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ให้หงายนะครับ ดันโคนไปช่วยได้ครับ เอาละครับเริ่มมีร่องมีบ่อนะครับ กำลังไม่พอนะครับ ต้องเอาแม่ทัพมาช่วยไหมครับหรือว่าต้องหมุนโคนครับ หมุนโคนดีกว่านะครับ หมุนโคนแล้วครับ เรามาดูนะครับว่าท่านมหาเทพมีเบี้ยมากกว่า2ตัวนะครับ จะสามารถนะครับ ปิดกล่องนะครับ ท่านโนบิตะของเราได้ไหมนะครับ ท่านโนบิตะของเราครับก็ใช่ว่าจะ ทำไม สีขาวนะครับไม่ขึ้นไปยึดอ๋อยึดไม่ได้นะครับ จริงๆต่อม้าเลยก็ได้นะครับ ต่อม้านะครับจริงๆต้องต่อม้านะครับเพราะว่าเสร็จแล้วก็เบี้ยนะครับ <coughs> เบี้ยของสีดำนะฮะ <coughs> ขอโทษนะครับเบี้ยของสีดำเป็นเบี้ยผูกหมดนะครับเราต่อม้าก่อนแล้วเราก็ค่อยมาต่อโคนนะครับ หรือว่าจะต่อโคนก่อนมาต่อม้าครับ จังหวะนี้โดนลูกหนึ่งทีนะครับ ท่านโนบิตะเราครับเดินขุนครับเดินขุนขึ้นไปจับกินเบี้ยครับ เอาละครับ <coughs> โดนบีบนะครับโดนบีบไม่สนใจนะครับ จะทิ่มไล่คนก็ทิ่มมานะครับผมบอกแล้วเบี้ยนะครับจริงๆแล้วต้องรีบกินครับใจผมอ่ะคือกินตัดตัวไปก่อนนะครับตำแหน่งเนี้ยก็จะเห็นได้ว่า ผมว่าดีที่สุดนะครับเอาโคนกินเลยครับ เอาโคนกินเบี้ยครับโอ้กลับมาเป็นเบี้ยเทียมนะครับ กลับมาเป็นเบี้ยเทียมแต่เราได้เบี้ยคู่ขึ้นมาอีก2ใบ ได้นะครับผมว่าเอาโคนกินเลยครับ เอาโคนกินนะครับ เสร็จแล้วเราพยายามมาแลกเบี้ยแลก เอาเบี้ยมาแลกกับโคนกับเบี้ยนะครับก็จะเหลือม้าเม็ดนะครับก็จะไม่จนนะครับ ตำแหน่งนี้ครับกินครับกินเบี้ยหงายนะครับ ก็ต้องดูนะครับ หรือจะถอยครับ กินนะครับคิดเหมือนไก่ก้าวฟ้านะครับตอนนี้ก็กินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในรถครับก็จะออกไปสูดอากาศข้างนอกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีเสียงรถลานะครับตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่ที่ นิคมอุตสาหกรรมนะครับแหลมฉบังนะครับ นะครับต้องเดินเบี้ยขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยเบี้ยแรกเบี้ยกันหมดนะครับ แล้วก็เอาม้าตัดโคนนะครับก็จะเป็น หนทางแห่งการเสมอนะครับ ถ้าเรารู้ตัวนะครับท่านนักหมากรุกทุกท่านนะครับเด็กๆและเยาวชนนะครับถ้าเรารู้ตัวนะครับว่า กำลังหมากนะครับเกมในเกมของเราเนี่ยเริ่มเป็นรองนะครับ ดังนั้นเราต้องหาวิธี นะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ที่จะเอาเสมอนะครับ สีขาวลุกไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเบี้ยนะครับ อาจจะโดนกิน2ได้นะครับกิน2ก็ไม่มีปัญหาครับก็มาตัดโคนอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับไข่เก้าฟ้าแนะนำเลยนะครับดันเบี้ยไปหงายแล้วครับแล้วม้านะครับพยายามไปหาโคนให้ได้นะครับ คือกินโคนไว้ก่อนนะครับ เสมอสูงนะครับ สีดำนะครับพยายามล็อกนะครับ ล็อกไว้นะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ โอ้โหตอนนี้แรกนะครับ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่ไม่ดีนะครับจริงๆแล้วต้องเอาม้าตัดโคนนะครับ เพราะว่า เห็นไหมครับ เอาเบี้ยลุกกิน2นะครับแล้วมาไล่บีบกินเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ งานนี้ถึงดีกานะครับ เบี้ยหงายตรงกันนะครับเบี้ยหงายตรงกันก็ตามตำราของอาจารย์สุมานะครับก็บอกว่า ไล่ยากนะครับ ไม่จนนะครับเสมอกันนะครับถ้าไก่กับฟ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ต้องดูนะครับผู้หนีครับหนีแบบใดนะครับ หนีอย่างไรนะครับ อยู่หลังโคนไว้ก่อนนะครับ โดนลุกไปหนึ่งทีนะครับตอนนี้เขาก็เข้าสู่ปลายกระดานเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็นับไปแล้วนะครับ2ตาเดินนะครับ ต่อเบี้ยหงายครับ ลุกนะครับ เบี้ยกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับ มหาเทพถอยโคนมาแล้วครับ พยายามอย่าเข้ามุมนะครับพยายามหมุนให้ได้นะครับ อยู่หน้าโคนก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ตำแหน่งนี้น่าจะเดินขุนขึ้นมาแทนตำแหน่งเบี้ยนะครับ เขาดันคนไป ตั้งหน้าโคนจับกินเบี้ยแล้วก็เดินขุนเข้ามานะครับ แล้วแต่ความคิดครับ ตำแหน่งนี้ก็น่าจะบีบขุนเข้ามาก่อน หรือว่ายังไงครับ นะครับ ยื้อให้นานที่สุดนะครับ เอาเรียบร้อยนะครับเกมนี้ครับท่านมหาเทพเบลอครับก็เสมอกันนะครับ ก็ไก่เก้าฟ้านะครับก็ขอยุตินะครับ การบรรยายนะครับการถ่ายทอดแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ